สรรพากรรู้แต่คุณไม่รู้บริษัทหรือห้างของคุณนะคะเสียภาษีเกินอยู่หรือเปล่า เพราะคุณรู้ไหมคะ เมื่อคุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล เมื่อคุณมีรายรับเข้ามา แล้วคุณมีรายจ่ายเหลือกำไรสุทธิคือสิ่งที่เอามาคิดอัตราภาษี แต่ปัจจุบันณวันนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกรายจ่ายที่เป็นต้นทุนในกิจการของคุณนะคะจะสามารถที่จะนำมาใช้กับสรรพากรได้นะ เพราะว่าบางครั้งเรามีต้นทุนอยู่ก็จริง แต่ถ้าบิลหรือใบเสร็จนั้นนะคะไม่ได้เป็นแบบที่สรรพากรยอมรับก็เท่ากับคุณทิ้งต้นทุนในกิจการไปอย่างน่าเสียดาย เพราะนี่เป็นสิ่งที่สรรพากรรู้แต่คุณไม่รู้ค่ะ สมมตินะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีทำธุรกิจแล้วมีรายรับเข้ามาหลัก สิบ ล้านบาท และมีต้นทุนในกิจการมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางครั้งอะค่ะต้นทุนต่างๆเหล่านั้นอะมันมีทั้งมีบิลบ้าง ไม่มีบิลบ้าง และในบิลตรงนั้นนะคะที่ไม่สามารถนำมาใช้กับสรรพากรได้มากถึง สี่ ล้านบาท ก็แสดงว่าเขาจะถูกบวกกับทางภาษีถ้าเอามาใช้ แล้วรายได้ สิบ ล้าน มีต้นทุนจริงๆ แปด ล้าน แต่เอามาใช้ได้จริงๆ เพียงแค่ สี่ ล้าน ก็จะเหลือนะคะกำไรอะค่ะถึง หก ล้านที่จะต้องไปเสียภาษีให้สรรพากร เป็นเงินนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินมากถึงนะคะ หนึ่งล้านห้าพัน บาทค่ะ ขณะที่นะคะบริษัทมั่งมีเนี่ยค่ะก็ทำธุรกิจเดียวกับหจก.โชคดี มีรายได้เข้ามา สิบ ล้าน มีต้นทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน แปด ล้านบาท และเขาก็มีแฟ้มรับประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่จะทำให้เขาสามารถนำต้นทุนที่มีอยู่จริงมาใช้ในแบบที่สรรพากรยอมรับทำให้เขาเสียภาษีจากรายได้หักรายจ่ายเหลือกำไรเพียงแค่ สอง ล้าน สอง ล้านเนี้ยค่ะ เสียภาษีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เปรียบเทียบแล้วระหว่างหจก.โชคดีต้องเสียภาษี หนึ่งล้านห้าพัน ขณะที่บริษัทมั่งมีเสียภาษีเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ถูกกว่ากันถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เพราะเขารู้วิธีการนะคะที่อยู่ในแฟ้มรับประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งทำให้เขาไม่ต้องเสียภาษีเกินไปจากความไม่รู้ และนี่ค่ะคือสิ่งที่วันนี้ค่ะพี่นวลนะคะถึงได้ทำแฟ้มรับประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะมาช่วยเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องจบบัญชี คุณไม่จำเป็นต้องรู้ภาษี แค่คุณรู้กลยุทธ์ที่สรรพากรไม่ได้อยากให้คุณรู้ แล้วคุณนะคะจะสามารถนำต้นทุนในกิจการที่มีอยู่จริงนะคะมาใช้นะคะในแบบที่สรรพากรยอมรับแบบง่ายๆ และถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แค่คุณมีแฟ้มลับนะคะ คุณก็สามารถเข้าใจมันได้ภายใน ห้า นาทีนะคะ ยิ่งคุณรู้ช้า คุณยิ่งจ่ายภาษีแพงค่ะ แต่ยิ่งคุณรู้เร็วนะคะ คุณก็จะสามารถเอาไปใช้ประหยัดภาษีได้ชั่วชีวิตที่ทำธุรกิจค่ะ ถ้าสนใจนะคะ แฟ้มลับประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคล สอง เล่มนี้นะคะ สามารถนะคะทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษค่ะ จะเสียภาษีแพงไปทำไม เมื่อมีแฟ้มลับประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ สนใจทักทีมงานได้เลยค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ